Vlad and Niki.
ของผมของพี่ของผมของพี่ของผมพี่ของผมของพี่ของพี่ของพี่ของผมของพี่ของผมของพี่
อืม
เอ้า Pop It ช็อกโกแลต
หา
ของผมของพี่ของผมของพี่ของผมพี่ของผม
หยุดนะอันนี้ช็อกโกแลตของแม่
ฮึมฮึม
แม่นึกอะไรดีๆออกแล้วมาเล่น challenge Pop It กันเถอะ
เย้
Yes
Pop It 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 ว้าว Pop It ผีเสื้อ อ้าวผ่อนคลายจัง ว้าวผีเสื้อ สามสองหนึ่งไป ว้าว Pop It สุนัข เจ๋ง ตาผมบ้าง ว้าวสัตว์เลี้ยงใหม่ของผม <laughs> รอบถัดไป
อันนี้ของลูกและอันนี้ของลูก
พร้อมกัน อ้าวว้าว เจ๋ง ปริศนาที่แท้จริง ทาดาพี่มีปริศนาชิ้นใหญ่กว่า เตรียมตัวพร้อมไป ว้าวมิกกี้เมาส์ ทาดา เย้ อุ๊ยหนึ่งสองสาม ว้าว Pop It องุ่น ว้าวโอ้เย่ รอบต่อไป ไม่นะ ว้าวไปเลย Among Us Among Us เหมือนกัน เจ๋ง เอ้า เอ้า <laughs> เร็วเข้านิกกี้ สามสองหนึ่งไป ว้าว Pop It ยูนิคอร์น มาเล่นกันเจ๋ง เย้
ฮะฮะ ไม่นะ
วู้ รอบต่อไป ไอศกรีม ไอศครีมเย้ อืมอร่อยอ่า รอบต่อไป ว้า
ว้าว
ว Pop It คัพเค้ก เจ๋ง ว้าวคัพเค้กของจริง อร่อยเลยเปิดเลยเย้ อ้าว baby kiss เตรียมตัวพร้อมไป ว้าวว้าว อ้า <laughs> อืมช็อกโกแลตไปไหนล่ะ ไม่รู้สิลองไปถามแม่ดูกันไปเลย ว้าวแม่ครับเราเล่นเกม Pop It ช็อกโกแลตได้ไหม
ได้อยู่แล้วจ้า
เออฮะ ว้าว อะไร
โอ้ดีมากทำได้ดีเลย ใส่ตู้เย็นไว้ เยี่ยมมาก
ว้าว
โอเคอันนี้เสร็จแล้วอันที่สอง
อ้า ว้าว